ไปชมบรรยากาศของวัดอรุณนะครับท่านผู้ชมว่าจะสวยงาม นักท่องเที่ยวเยอะ สวัสดีครับสำบายดีท่านผู้ชมตอนนี้บออมอยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนนะท่านผู้ชมอันนี้คือบออมจะข้ามไปวัดอรุณนะท่านผู้ชมนี่คือนักท่องเที่ยวที่ เดินทางมาจากวัดอรุณนะท่านผู้ชมฝั่งที่ทุกคนเห็นก็คือวัดอรุณนะครับ ไปเดี๋ยวบอมจะพาไปชมบรรยากาศของวัดอรุณนะครับท่านผู้ชมว่าจะสวยงามขนาดไหนฮะ อันนี้ก็คือท่าเรือตรงนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะ ที่นักท่องเที่ยว เพิ่นมาเที่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะ สังเกตเบิ่งว่ากะมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อครับ บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหนะมีแต่นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งไฮไลท์นะครับดูนะท่านผู้ชม เนาะเป็นจุดหนึ่งอีกถ่ายรูปนี้เลย ยาวมาทางพี่ครับ มามุมนี้ก็จะเป็นวัดอรุณนะครับผม โอ้โหสวยงามนะนั่นเลย เดี๋ยวหม่อมจะพา ท่านผู้ชมหรือว่า FC เนาะ ข้ามวัดอรุณไป ฝั่งนั้นเด้อครับ ไปเอาไปเดินนั้นได้ครับ วัดอรุณกะสีบ่แพงพี่น้องเพิ่นจะมี ป้ายบอกราคาอย่างละเอียดเนาะก็คือราคาแค่5 บาทนะท่านผู้ชมคือเรือนำเรือข้ามฟากเนาะนี่เลยท่านผู้ชม โอ้โหตรงอยู่ตรงนี้นะจุดนี้ ที่หมอมเดินมาจากจุดนู้นนะ โอเคครับท่านผู้ชมเมืองครับบรรยากาศนะ อันนี้คือท่าเรือท่าเตียนเนาะดูครับ โอ้โหบรรยากาศของวัดอรุณนะท่านผู้ชมบ่อ้อมก็จะได้พาท่านผู้ชมข้ามไปเบิ่งบรรยากาศงามๆของวัดอรุณนะฝั่งนู้นจะไปดูชาวต่างชาติใส่ชุดไทยว่าเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ไปอ้อมก็จะได้พาลงเรือแล้วเนาะ อันนี้ก็คือทางลงเรือเด้อครับพี่น้องนี่ก็คือ คนกำลังจะหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ นี่เด้อพี่น้องเพิ่นกะข้ามเรือมาจาก ภาควัดอรุณเนาะ โอ้พี่น้องดู ว้าว นี่ก็คือนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ข้ามมาจากวัดอรุณนะ ไปเดี๋ยวจะพาลงไปนั่งเรือนะครับท่านผู้ชม นี่ว่าก็ได้เข้ามาในเรือแล้วท่านผู้ชม นี่คือตรงเรือเนาะจะข้ามไปวัดอรุณนะครับดูนะ โอ้บรรยากาศคือแบบดีมากนะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดอันนี้คือวัดอรุณตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับ ตะวันกำลังจะตกดินเนาะโอ้สวยงามจริงๆนะครับ มาฝั่งนี้บ้างนะ ข้างหน้าว่ามันจะเป็น ฝั่งโน้นก็จะเป็นไอคอนสยามเนาะทางไปโน้นนะจะเป็น ห้างไอคอนสยามนะผู้ชมดูนะ สวยงามจริงๆนะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมอมจะพาไปชมฝั่งนั้นเนาะมอมจะได้เข้ามาตรงวัดอรุณแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปทางไหนก็จะมีแต่ชุดไทยนะ โอ้โหนี่เลยครับผู้ชม ชาวต่างชาติเนาะเพิ่นมาใส่ชุดไทยครับ สวยงามจริงๆนะโน่เลยครับ สวยงามมากครับช่วงเย็นนะบอกเลยว่า นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ โอ้โห เต็มไปทุกซอกทุกมุมนะครับ มามุมนี้ครับ มามุมนี้ มุมนี้ก็เต็มไปด้วยชุดไทยนะครับท่านผู้ชมดู นี่แต่ต่างชาติเนาะ สวยงามมาก ไป เดี๋ยวบอมจะพาเข้าไปดูด้านในเนาะ ว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชม เป็นเวลา4 โมงก็ถือว่าอากาศนี่ดีแห้งเลยครับ เนาะอากาศเย็นสบายบ่ฮ้อนนี่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก โอ้ครับ สวยจริงๆนะไป เข้าไปชมในวัดว่าจะเยอะขนาดไหนนะ โอ้ ยิ่งใหญ่มากครับผู้ชมดู เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะจริงๆครับดู โอ้โหสุดไทยยอดฮิต คนทั่วโลกนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ชุดไทย แลนด์มาร์ค แห่งใหม่เนาะนี่ ตรงนี้ก็ชุดไทยนี้ก็ชุดไทยนะครับ ผู้ชม โอ้โหบอบก็ขึ้นมาได้ยืนข้างบนนะท่านผู้ชม เบิ่งครับ นี่ก็มีแต่ชุดไทยนะ ฝั่งนี้ก็เต็มครับ เยอะจริงๆนะ โอ้ฝั่งนี้เนาะ ว้าวท่านผู้ชมมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ สวยงามครับ ข้างบนก็จะเป็นพระพรหมนะจะเป็นช้างสามเศียรนะครับผม โอ้ย ต่างชาติคนนิยมชมชอบเนาะชุดไทย บอกเลยว่าสุดยอดครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่เป็นไฮไลท์นะที่ชาวต่างชาติเพิ่นก็ มักมาถ่ายรูปมุมนี้นะท่านผู้ชม สวยงามมากๆนะ โอ้โห สวยงามครับ คนไทยแทบไม่มีเลยนะท่านผู้ชมนะไม่มีคนไทยเลยนะ มอบสังเกตก็คือมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับดูมุมนี้นะ มุมนี้ก็เต็มไปด้วยต่างชาติจริงๆนะ ตัวเล็กก็ใส่ชุดไทยครับผม โอ้โหครับ อลังการงานสร้าง เนาะ ชมนี่ฝั่งนี้ก็มีนะ โอ้โหตัว คนโบราณเนาะสร้างแบบสร้างให้ จนถึงปัจจุบันนะท่านผู้ชมแบบยิ่งใหญ่มากครับ นี่นะประเทศไทยก็ได้เปรียบหลายอย่างนะท่านผู้ชมก็คือแบบคนไทยเพิ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเนาะ ก็คือ ตรงนี้นะครับแค่สถานนี้สถานเดียวกับ เพิ่นก็ กินขาดลอยแหละครับ เนาะ ไปออมสภาเข้าไปเบิ่งไกลๆครับ นี่คืออาจจะเป็นคล้ายๆกระเบื้องนะครับผู้ชม ลายกระเบื้องคล้ายๆถ้วยจานเนาะ เอาก็บอกว่างามนี่ท่านผู้ชม ตอนกลางคืนนะล่องเรือก็จะเป็น แสงไฟสีทองนะท่านผู้ชม โอ้โหยิ่งใหญ่มากจริงๆนะ ฝั่งนี้ ข้างบนก็เต็มไปด้วยผู้คนนะแต่บ่ออมอาจจะบ่ได้ขึ้นเด้อครับ ฝั่งนี้ชุดไทยจริงๆครับ นี่นะ เต็มครับคน บอกเลยว่า สวยทุกมุมเนาะ โอ้โหฝั่งนี้นะ ชุดไทยก็จะเยอะกว่าฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม ชุดไทยทั้งนั้นครับ มีแต่ชุดไทยครับดูนะ เต็มไปด้วยต่างชาติจริงๆ สวยๆครับ ออมผ้ามาอัปเดตเรื่อยๆครับของวัดอรุณเนาะดูนะ โอ้โห สุดยอดชมดู อ้อมก็จะมาทะลุฝั่งนี้เลย ว้าว คือแบบยิ่งใหญ่มากๆ จะให้นักท่องเที่ยวติดได้จังได้ครับดูนะสถานที่ สุดประทับใจเนาะยิ่งใหญ่ โอ้โห ว้าวสวยมาก
Okay, one, two, three. Mama, this. Yeah, yes, cute, cute. Yeah, good. Papa, you cannot, you carry the girl. Okay, Papa, come over.
นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับนี่ก็มาเป็นครอบครัวนะครับผู้ชม ชุดไทยเต็มวัดไปหมดนะครับ แม้แต่นั้นก็ยัง เต็มวัดนะครับผู้ชมว้าว จะไม่ให้ประทับใจได้ยังไงเนาะดู จะย้อนแสงนิดหนึ่งไปเราพาหลังเนาะ หลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนนะท่านผู้ชม ไปอันนี้กาบอมกะจะได้พาท่านผู้ชมออกข้างนอกแล้วเนาะ มาดูรอบๆแล้ว เหมือนฝนจะตกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเช่าชุดไทยเด้อครับนี่นะ เนาะถือว่าต่อคิวกันยาวเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะท่าเรือเดินทางไปไอคอนสยามหลายสถานที่เนาะ นี่เลยครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหเยอะจริงๆนะ ปะออมก็จะได้ อะไรเนาะ พาท่านผู้ชม กลับว่าซั่น <laughs> กลับแล้วเนาะเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกินไปนะครับ มุมนี้พี่น้องอ้อมประทับใจหลายหลายครับ โอ้โหอยู่นะ ยืนเรียงคิวกัน ถ่ายรูปอย่างสวยงามจริงๆครับ ดูนี้มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นครับผมต่างชาติครับดู เต็มไปด้วยวัด เต็มวัดไปหมดท่านผู้ชม บอกเลยว่าสวยมากๆนะดู ภาพสวยๆงามๆเนาะ สถานที่ก็สวยงามครับ นั่งพักผ่อนเนาะสวยจริงๆครับ ของวัดอรุณนะ ดูนักท่องเที่ยวท่านผู้ชม แบบนี้ใครจะสู้ไทยได้เด้อครับ แค่สถานที่นี้แล้วก็ฮิตไปทั่วโลกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวบรรยากาศเนาะ จะเป็นเรือนักท่องเที่ยวท่านผู้ชม มีแต่นักท่องเที่ยวนะ ดูบรรยากาศ สุดยอดมากๆครับผม โอ้โหนี่แหละครับคือเมืองไทยนะ เมืองแห่งรอยยิ้มเมืองแห่งเสน่ห์เนาะเมืองแห่งความมีเสน่ห์นะ ท่าเรือฝั่งนู้นก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับฝั่งนู้นนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับชอบคลิปนี้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube BAO AOM Channel ครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณานั่นแหละสนับสนุนบ่าวออมทั้งสองทางหนึ่งเนาะบ่าวออมเฮ็ดผิดหรือว่าประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำบายดี